สวัสดีครับเพื่อนๆ นะครับ หลังที่ทำคลิปไปแล้วเนี่ยประมาณ สองหรือสาม คลิปนะครับก็นึกขึ้นได้ว่ามันมีอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ผ้าเบรก ของเราเนี่ยเวลาเหยียบเนี่ยมีเสียงดังเกิดขึ้น นะครับจำได้ไหมเพื่อนๆเมื่อประมาณสักเดือนหรือสองเดือนที่แล้วเนี่ยมีฝนตก ค่อนข้างมากในบ้านเรานะครับทั้งในเขตกรุงเทพและปริมณฑล นะครับโดยรอบของประเทศไทย แล้วก็จะมีบางพื้นที่ที่เกิดน้ำท่วมนะครับน้ำท่วมขึ้นมาบนถนนประมาณสัก สามสิบเซนแล้วก็มีคลื่นเล็กน้อยประมาณ สิบถึงสิบห้า เซนติเมตร นะครับเท่ากับว่าเราลุยน้ำเนี่ยเกือบเกือบครึ่งเมตรเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนว่าสำหรับรถเก๋งเนี่ย น้ำเนี่ยสามารถที่จะพัดเข้าไปโดนคาลิเปอร์เบรกแล้วก็เบรกของเราได้นะครับเอ๊ะแล้วโดนแล้วแล้วมัน ทำไมถึงเกิดเสียงดังอ่าอันนี้เนี่ย ต้องมาดูกัน อ่า พอน้ำพัดเข้าไปโดนคาลิเปอร์เบรกหรือตัวผ้าเบรกแล้วเนี่ยก็จะทำให้เขาเรียกว่าตัวที่อยู่ในผ้าเบรกตัวหนึ่งเรียกว่าแผ่นรองผ้าเบรกหลุดออกจากตำแหน่ง แผ่นรองผ้าเบรกหน้าตาเป็นยังไง แผ่นรองผ้าเบรกหน้าตาเป็นแบบนี้ อันนี้คือผ้าเบรก นะครับอันนี้คือ แผ่นรองผ้าเบรกอ่าสมมุติว่าถ้าเกิดเราขับไปแล้วเนี่ยแล้วโดนน้ำมันซัดเข้ามานะครับ ตัวนี้อาจจะเกิดการอ้า นะครับหรืออาจจะเกิดการบิดตัวหรือโก่งตัวได้นะครับถ้าไม่อยู่ในตำแหน่งเดิมเนี่ยก็จะเกิดเสียง เห็นไหมฮะ เนี่ยนี่แค่เอามือนะฮะมือเนี่ยยังไม่ใช่คาลิเปอร์เบรกนะเอามือเนี่ยแต่ถ้ามันสนิทแนบเนี่ยโอกาสเสียงก็จะน้อยลงเห็นไหมฮะอ่าหนึ่ง นี่เป็นอีกสาเหตุหนึ่ง ที่ทำให้เกิดเสียงเวลาใช้งานเวลาเหยียบเบรกหลังจากที่เราเนี่ยขับรถลุยน้ำ มาเป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งแต่ผมเชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ย ตอนเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยคงลุยกัน พอสมควรน้ำท่วมค่อนข้างเยอะแล้วก็ท่วมทุกวันนะครับอ่า แนะนำนิดนึงสำหรับการขับรถ ลุยน้ำนะครับ เพื่อนๆก็ควรจะ ปิดแอร์ปิดระบบไฟฟ้านะครับเพื่อให้รถเนี่ยทำงานได้อย่างเต็มที่นะครับหมายความว่าถ้าเกิดเราเปิดแอร์เปิดระบบไฟฟ้าเนี่ยถ้าเกิดมีน้ำกระเด็นเข้ามาอาจทำให้วงจรหรือว่าหน้าสัมผัสต่างๆที่อยู่บนพื้นราบเนี่ยที่น้ำกระเด็นขึ้นมาโดนเนี่ย ช็อตได้นะครับแล้วก็ขับช้าๆครับไม่ต้องรีบขับนะครับไม่ต้องรีบขับออกไปเพราะว่าถ้าขับเร็วน้ำจะกระเด็นขึ้นฝากระโปรงแล้วมีโอกาสที่น้ำจะถูกดูดเข้าไปในห้องเครื่องและเกิดความเสียหายได้นะครับหลังจากที่เราลุยน้ำพ้นมาแล้วนะครับเราก็ ค่อยๆขับไม่ต้องรีบ อ่ะถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยนะครับเกี่ยวกับรถยนต์หรือเกี่ยวเกี่ยวกับการใช้งาน ของรถยนต์หรือเครื่องยนต์หรือระบบเบรกหรือระบบต่างๆสามารถเข้าไปสอบถามได้นะครับที่เพจ KIM Garage นะครับผมอสอบถามได้ครับถ้ามีความรู้อะไรหรือว่าข้อสงสัยอะไรเราจะยินดีตอบทุกข้อทุกคำตอบนะครับเพื่อให้คลายข้อสงสัย หรือว่ามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันก็ได้นะครับผมอ่าแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน แล้วก็นัดสร้างคลิปดีๆต่อไปขอบคุณครับ